이런 것도 되죠.
당신에겐 제가 어떻게 보일까요? 시간의 태엽 안에 그 답이 있을까요?
สวัสดีครับผม MORLHAM GAMER วันนี้ผมจะมารีวิวตัวฮงลู่ชุดใหม่สุดเท่ของเกม LIMBUS Company ซึ่งก่อนที่เราจะเข้าไปในเนื้อหาหลักของคลิปนี้กันนั้น รบกวนทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์ ถ้าชอบก็ช่วยกันกด subscribe กันด้วยนะครับผม ถ้ากดกันแล้วก็ไปเนื้อหาหลักของคลิปกันดีกว่า โดยตัวของฮงลู่ชุดใหม่นั้นเป็นตัวระดับ สาม ดาวที่มาในอีเวนต์ Time Killing Time ที่เพิ่งจะมาในไม่นานนี้ ซึ่งไอชุดเนี้ยเป็นชุดใหม่ที่เอาไว้เล่นกับทีม Tremor โดยเฉพาะ เพราะขนาดที่ว่าถ้าไปอยู่กับทีมอื่นที่ฮงลู่แกจะทำอะไรไม่ค่อยได้ แต่พอแกอยู่กับทีม Tremor แล้วเนี่ยแกจะเป็นหนึ่งในตัวที่โหดที่สุดของทีมเลยนะครับผม เอาละเราไปดู stat คร่าวๆของฮงลู่กันดีกว่า status ตอนเลเวล สี่สิบห้า แกจะมีเลือดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด พลังป้องกัน สี่สิบห้า speed จะมีอยู่ที่ช้าสุด สาม เร็วสุด เจ็ด ซึ่งก็ถือว่าดี เร็วกำลังดี ไม่ได้แย่ ซึ่งการต้านทานการโจมตีของแก แกจะรับ damage จากการโจมตีประเภทฟันได้ปกติ แต่ว่าแกจะต้านทานการโจมตีประเภทแทงที่สูงมากๆ แต่แกแพ้ทุบมากๆนะครับผม ซึ่งการโจมตีการซึ่งการที่แพ้การโจมตีประเภททุบเนี่ยมันหมายถึงอันตรายจากรอบด้านเลยนะในเกมนี้ เพราะแม่งบอสโหดมอนกีกี้ส่วนใหญ่แม่งตีเป็นทุบซะส่วนมากทำให้การแพ้ทุบถือว่าเป็นอะไรที่แย่พวกคุณคงลืมไปแล้วว่า Project Moon ช่วงนี้ยิ่งชอบทำบอสที่แม่งชนมันไม่ได้ แล้วมันชอบตีฟรีซะด้วย ไม่ก็มอนอาจจะสวมวิญญาณซูเปอร์แมนบินมาตบคุณดับอนาถโดยที่คุณยังไม่สามารถชนมันทุก skill ได้ผมหมายถึงในเกมนี้อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ ถ้ามูลมันอยากให้เกิด นอกเรื่องมาไกล เราไปดู skill ที่แก gen ได้กันดีกว่า สีที่แกจะ gen ได้หลักๆ จะมีอยู่สีฟ้า สีเหลือง และสีเขียว ซึ่งเป็นสีที่แกสามารถฟาร์มเพื่อใช้อีโก้บางอันของแกได้ ขาดแค่น้ำเงินกับส้ม แกก็จะสามารถใช้อีโก้ทั้งหมดของแกได้ ซึ่งไม่ต้องสนใจก็ได้ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้กดอีโก้ของพี่แกอยู่แล้ว ก็เพราะว่าอีโก้ดีๆของแกไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น ใช้บ่อยสุดก็คงจะเป็น base อีโก้ของแกนั่นแหละนอกนั้นแทบไม่ได้แตะเลย ยิ่งถ้าเป็นร่างใหม่ที่มาตอนนี้นะ มันสามารถเล่นได้โดยไม่ต้องกดอีโก้ก็ได้ครับผม งั้นเราไปดู skill กันต่อดีกว่า โดยลูกเล่นของร่างนี้เนี่ยจะเป็นสาย Tremor อย่างที่บอกไปข้างต้นคลิป ซึ่งในชุดใหม่เนี่ยจะมี mechanic เกี่ยวกับการสะสม Tremor เขา Tremor เขาของฮงลู่มีเอาไว้เพื่อใช้ในการเพิ่มประสิทธิภาพของ skill ต่างๆ ของฮงลู่ให้มันดียิ่งขึ้น ถ้าคิดไม่ออกให้เห็นภาพเลยก็เหมือนกับพวกดองคิโอเต้วับขอบหรือชูวับขอบแค่พี่แกจะเปลี่ยนจากชาร์จกลายเป็น Tremor เขาแค่นั้นก็พอแหละซึ่งพอแกเก็บได้ถึงตอนที่ skill มันต้องการอ่ะ บอกได้เลยว่าโคตรมันไม่แพ้สายชาร์จแน่นอน โดย skill แรกของแกนั้นแกจะตีถึง สอง ครั้ง ซึ่งมีความสามารถในการแปะเลขหน้า ของ Tremor ได้ และยังเก็บ Tremor เขาเข้าตัวได้อีก แต่ต้องย้ำก่อนว่าแกต้องตีได้ด้วยนะ ไม่งั้น Tremor เขามันจะไม่ครบครับผม ซึ่งสกิลนี้มันจะโมขึ้นมาหน่อย ถ้าเรามี Tremor เขาถึง หก แต้มหรือว่ามากกว่า โดยเหตุผลหลักๆที่เราต้องใช้สกิลเนี่ย ถ้าไม่นับที่มันออกมาง่ายจนทำให้มือเราเน่า มันก็มีไว้เพื่อให้แกเก็บ Tremor เขานั่นแหละครับ ต่อไปสกิลสอง ตัวสกิลสองเนี่ยจะยาวหน่อย แต่ผมจะสรุปรวมสั้นๆให้ละกันตามภาษาลิงๆของผม โดยสกิลนี้แกจะตีอยู่ สาม ครั้ง ซึ่งแน่นอนว่าสกิลนี้ของแกก็จะสามารถเติม Tremor เขาให้กับตัวเองได้เหมือนกัน และสกิลนี้ยังแปะเลขหน้า Tremor ได้อีกด้วย แต่สกิลนี้ไม่ได้เอาไว้แปะแค่นั้น เพราะสกิลนี้สามารถระเบิด Tremor หรือว่า Tremor Burst ได้นั่นเอง ซึ่งมันจะสามารถทำงานได้ตอนที่ตัวมอนที่พี่แกไปตีอ่ะ ด้วยสกิลนี้มีเลขหน้า Tremor หก ขึ้นไปนะครับผม ซึ่งจัดว่าใช้ได้เลย ถ้าใครยังสงสัยว่า Tremor Burst ทำอะไรได้ก็ไปดูที่คลิปเก่าผม ผมมีอธิบายเกี่ยวกับ Tremor Burst ไว้อยู่ ซึ่งผมบอกเลยว่าสกิลนี้ดีมากๆ เพราะว่านอกจากสรรพคุณที่ผมกล่าวไปข้างต้น มันยังชนเก่งอีกด้วยนะสกิลเนี้ย เพราะว่ามันยังมีความสามารถในการบวกค่าแรงอีกด้วย โดยต้องเก็บ Tremor เขาให้ถึงกำหนดนะฮะผม บอกได้เลยว่าเป็นสกิลที่ขึ้นมือแล้วไม่เน่าแน่นอนนะผม สกิลสุดท้ายแล้ว และผมบอกเลยว่าสกิลนี้จัดว่าดีใช้ได้ ซึ่งในสกิลนี้บอกว่าจะทำการจ่าย Tremor เขาถ้าเรามีถึง สิบห้า หรือว่ามากกว่า แต่ว่าถ้าเรามีน้อยกว่า สิบห้า มันจะจ่ายแค่ สิบ นะฮะผม แต่ว่าเราต้องมีถึง สิบ เลยนะ ถ้าเราไม่มี ถ้าเรามีไม่ถึง สิบ มันจะไม่จ่ายอะไรเลยนะ พอเราจ่าย Tremor เขาแล้ว มันจะทำให้สกิลนี้มันโมขึ้นมาหน่อย โดยตอนแรกแกจะโดดโหนขึ้นไปบนหอก โดยการโจมตีในครั้งนี้แกจะสามารถเปลี่ยนสี Tremor ได้ ส่วนสี Tremor ที่แกเปลี่ยนจะเป็น Tremor Reverb ซึ่งไอ้ Tremor สีเนี้ยมันสามารถทำให้ Tremor ของเรากลายเป็น Rapture ที่บ้านได้ เพราะว่าเวลาที่เราไประเบิด Tremor ใส่มอนที่ติด Tremor สีนี้อยู่อะนอกจากมันจะยกหลอด stun ขึ้นแล้ว มันยังทำ damage ตามจำนวน Tremor เลขหน้าได้ด้วย ซึ่งมันช่วยในการทำ damage ได้ดีจริงๆนะฮะผม ซึ่งไอ้กิมมิคเปลี่ยนสีของ Tremor ของแกจะไม่ใช่การเปลี่ยนสีทั่วไปด้วยนะ แต่มันคือการผสมสีของ Tremor ที่มีอยู่แล้วผม เข้ากับ Tremor สีเหลืองที่แกจะแปะเข้าด้วยกันนะครับผม ถ้าให้อธิบายเห็นภาพก็ สมมุติว่ามี monster ที่มันติด Tremor สีม่วงอยู่ พอเราเอาฮงลู่ไปใช้สกิลสามนี่ใส่ มอนที่มี Tremor ม่วงอยู่ มันจะผสมสีม่วงกับสีเหลืองเข้าด้วยกันครับผม แล้วมาทำอะไรได้ใช่ไหมครับผม มันจะทำให้ความสามารถของ Tremor ทั้งสองสีนั้นทำงานพร้อมกันนะครับผม ซึ่งถ้าเราใช้ให้ถูกจังหวะเนี่ย การผสมสี Tremor ของฮงลู่จะเป็นอะไรที่สนุกสนานมาก แต่การผสมสี Tremor ของฮงลู่จะไม่เหมือนการย้อมสีปกตินะ เพราะว่าการย้อมสีปกติมันจะอยู่ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเปลี่ยนสีมาอีกที แต่การผสมสี Tremor ของฮงลู่นั้นมันจะอยู่แค่ turn ที่เราแปะแค่ turn นั้น turn เดียว พอจบ turn ปุ๊บมันก็จะกลับมาเป็น Tremor สีปกตินั่นเองฮะ เพราะฉะนั้นก็ประยุกต์ใช้สกิลนี้ให้มันดีๆแล้วกันครับผม โอเค เราเข้าเรื่องสกิลกันต่อ หลังจากที่แกเปลี่ยนสี Tremor แล้วเนี่ย แกก็จะระเบิด Tremor อีกหนึ่งที แล้วแกจะสามารถระเบิดได้อีกเรื่อยๆอีกสองครั้ง แต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้จ่าย Tremor ก่อนใช้สกิลนี้การระเบิด Tremor อีกสองครั้งที่ผมพูดไปเนี่ยจะไม่ทำงานนะครับผม เอฟเฟกต์นี้จะไม่ทำงานถ้าเราไม่ได้จ่าย Tremor นะ แต่ถ้าเราจ่ายมาเนี่ยจะระเบิดฟรีๆสองครั้งสองครั้งติด แต่สมมติว่าถ้าแกไม่ได้จ่าย Tremor เขา นอกจากที่แกจะไม่ได้เอฟเฟกต์ระเบิด Tremor เพิ่มอีกสองครั้งแล้วแกจะโดนระเบิด Tremor ใส่ตัวเองด้วย ถ้าหากแกไม่ได้จ่าย Tremor ก่อนใช้สกิล มันก็เหมือนกับตัวชาร์จนั่นแหละ แบบชาร์จริวชูแบบเนี้ย ถ้าชาร์จไม่ถึงก็เสียเลือดประมาณนั้นแหละครับผม ของฮงลู่ก็เป็นระเบิด Tremor ใส่ตัวเอง ผมอยากจะบอกว่าความสนุกอย่างหนึ่งของ Limbus มันก็คือเสียงการต่อสู้ที่ทำออกมาลื่นหูชิบหายเลย ซึ่งถ้าถามผมว่าหนึ่งในเสียงที่ไพเราะที่สุดในเกมมีเสียงอะไรบ้าง ผมจะให้เสียงระเบิด Tremor เป็นหนึ่งในนั้นแน่นอนครับผม มันแบบคุณลองไปฟังเอาเองแล้วกัน
당신에겐 제가 어떻게 보일까요? 시간의 태엽 안에 그 답이 있을까요?
ซึ่งถ้าถามผมว่าอันดับหนึ่งคือเสียงอะไรงั้นเหรอ แน่นอนสลิมท่านเฟาอย่างผมก็ต้องบอกว่าเป็นเสียงของเฟาเสียงชนดาบของสมาคมจิตนะผม ถ้าคุณฟังจนมาถึงตอนนี้คุณจะรู้ว่าผมหมายถึงอะไรอยู่ และคุณก็จะรู้ว่าเรากำลังออกนอกเรื่องกันอยู่ งั้นเราไปฟังกันต่อดีกว่า เออลืมไปผมลืมบอก ผมขอไม่พูดเรื่อง skill ป้องกันของแกแล้วกัน เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรพิเศษอะไรมากนะแค่จะบอกว่าเลือดมันบวกได้ตาม Tremor เขาที่แกมีอยู่ในตัวนะโอเค ต่อมาเราไปดู passive ในสนามของแกกันดีกว่า มันจะทำงานเมื่อเรามีสีเหลืองหรือว่าสล็อตเท่ากับ หก อันหรือว่ามากกว่า เมื่อฮงลู่แกระเบิด Tremor ได้ แกจะได้รับ buff เพิ่ม damage ใน turn ต่อไปตามจำนวนครั้งที่แกระเบิด Tremor ได้ใน turn ที่แล้วครับผม ซึ่งมันจะช่วยให้แกสามารถรีด damage ได้ดีมากยิ่งขึ้น ต่อไป skill support ของฮงลู่ skill support ของแกจะทำงานได้เมื่อเราเรียง skill สีเหลืองติดกัน สาม อันได้ใน dashboard อะนะ มันจะทำให้เพื่อนที่อยู่ในสนามที่เป็นตัวละครลำดับที่ หนึ่ง หากคนลำดับที่ หนึ่ง คนนั้นนะทำการระเบิด Tremor เพื่อนคนนั้นจะได้โอกาสเล็กน้อยที่จะระเบิด Tremor ได้อีกหนึ่งรอบ ก็คือระเบิด Tremor ได้ สอง รอบนั่นแหละครับผม ก็นั่นก็คือ skill ทั้งหมดของฮงลู่ชุดนี้แล้วครับผม ต่อไปเข้าสู่ช่วงแนะนำของที่ควรหามาใช้กับฮงลู่ชุดนี้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้กับแกมากยิ่งขึ้นแล้วกันแล้วครับผม อย่างแรกก็อีโก้ก่อนเลย อีโก้ที่แกควรหามาติดใส่ก็หนีไม่พ้นกบมูฮาฮ่าแน่นอนครับผม เพราะว่ามันเป็นอีโก้ตรงสายอันเดียวของพี่แกเลย คือสาย Tremor นั่นแหละ และที่สำคัญแกฟาร์มสีนี้เองได้ ขาดแค่บางสีเท่านั้นเอง ซึ่งไออีโก้อันเนี้ยมันสามารถช่วยเร่ง damage ให้ทั้งทีมของ Tremor ได้ เพราะฉะนั้นหากคุณอยากจะเล่นพี่แกให้เต็มประสิทธิภาพแล้วก็การหาอีโก้นี้มาติด ไอ ดี ไว้ก็ไม่ใช่อะไรที่แย่เลยครับผม ที่สำคัญอีโก้อันนี้ไม่ต้องอัพ tier สี่ก็ได้ครับผม ต่อมาคือทีมที่ดีที่สุดสำหรับชุดชุดนี้ครับผม แน่นอนว่าทีมที่เราเล่นก็ต้องเป็นทีม Tremor อยู่แล้ว และตัวแรกที่ผมอยากจะแนะนำก็คือเฟลโลโบโตมี่กัปตัน control team ครับผม ซึ่งเฟลชุดนี้เป็นเป็นตัวที่สามารถหาได้ในช่วงเวลาของตู้เขียวอยู่ หรือว่าตู้ของวัพกิจนั่นแหละครับผม ซึ่งหาได้แค่อีเวนต์นี้เท่านั้นนะ ถ้าเป็นช่วงอื่นผมไม่แน่ใจว่าหาได้ไหม แต่ปกติแล้วก็หาในตู้เขียวกันนี่แหละ ซึ่งน้องแกผมจะจัดให้อยู่ในตำแหน่งของตัวทำ damage และแปะ debuff รวมไปถึงเป็นตัว heal ได้ด้วย หากเรามีอีโก้ปลา ซึ่งชุดนี้ของเฟลสามารถเอามาเล่นกับทีม Tremor ได้ดีอยู่แล้ว เพราะมันเป็นตัว Tremor แหละเนาะต่อมาเลยก็แนะนำเป็นอูติสมอล่าออฟฟิศอูติสมอล่าออฟฟิศคงไม่ต้องพูดอะไรมาก เพราะว่ามันคือสุดยอดตัว ดี พี เอส ของทีม Tremor อยู่แล้ว ซึ่งแกจะสามารถแลกได้ในร้านค้าแลกเศษได้เลยครับผม ส่วนในกาชาผมไม่แน่ใจว่าสามารถออกได้ไหม เพราะว่าผมก็ไม่เคยเปิดได้อูติสชุดนี้ในกาชาเหมือนกัน ใครรู้ก็ช่วยสามารถคอมเมนต์ได้ครับผม ต่อมาก็เจ๊ใหญ่โรยาโรยาโรสแพนเนอร์นั่นเอง คือร่างนี้อาจจะเก่าหน่อย แต่ยังใช้ได้ดีอยู่นะ การชนอะไรต่างๆ ก็ยังพอใช้ได้ แต่เหตุผลหลักๆที่เราใส่เจมาเนี่ย ก็เพราะว่าแกมีอีโก้หอยเมือกอยู่ ไอหอยเมือกมันมีความสามารถในการแปะ Tremor เลขหน้าและเลขหลังที่เยอะเอามากๆเลยครับผม เรียกได้เลยว่านอกดันกระจกแกเป็นตัว driver ของทีมเลย ส ซึ่งไอชุดนี้สามารถหาได้ทั่วไปในกาชาเลยครับผม หรือว่าจะแลกเอาก็ได้นะครับผม ต่อไปเราไปดูตัว สอง ดาวกันบ้าง สอง ดาวที่ผมจะแนะนำให้มาเล่นคู่กับฮงลู่ชุดนี้ก็คงหนีไม่พ้น แอล ซี ซี บี อิสมาเอลนะ เพราะน้องเพราะว่าน้องแกชุดเนี้ยแกมี skill สองที่แปะ Tremor ได้เยอะ ซึ่งนั่นก็คือหน้าที่หลักของแกอย่างเดียวเลย เพราะว่า Tremor เซตใหม่ที่เราเล่นอยู่ตอนนี้เขาจะกินแต้มหลังเยอะมาก เราก็เลยต้องใส่อิสมาเอลชุดนี้มาเพื่อเพิ่มความ flow ในการเล่นด้วยนะครับผม ต่อไปคนสุดท้ายริวชู Yurodivy เป็นชุดที่มาพร้อมกับฮงลู่เลย ซึ่งเราจะหาได้จากรางวัล Event Time Killing Time เท่านั้นนะครับผม ตอนนี้จะยังหาจากที่อื่นไม่ได้ โดยแกจะเป็นตัว Tremor สายกลางๆ ค่อนไปทางเก่งเลย เพราะว่าแกชนเก่งแปะ Tremor ได้สม่ำเสมอ แต่ก็ใช้เหล็กหลังเหมือนกัน แต่ว่าแกก็ใช้ไม่เยอะหรอก แถมตัวของริวชูชุดเนี้ยแกเป็นตัวฟรีด้วยนะครับผม นี่ก็เป็นทีมที่ผมเล่นเลยผมรู้สึกว่าเล่นสนุกที่สุดเสถียรที่สุดละ ทั้งในกระจกและทั้งในเนื้อเรื่องเลยครับผม ต่อมาคือตัวทดแทนว่าทดแทนใครตรงไหนได้บ้างสำหรับใครที่มีตัวไม่ครบตามนี้เนาะ ก็อย่างสมมติว่าถ้าใครไม่มีเฟลก็ใส่เป็นเมอร์ชอลโรสแมนเนอร์ได้ เพราะว่าเพราะว่าเมอร์ชอลชุดนี้พอมี damage และแปะ Tremor ได้เหมือนกัน และถ้าเกิดว่าเรามีอีโก้นางฟ้าของเมอร์ชอลแกก็จะเป็น healer ได้อีกด้วยนะครับผม แต่ว่าเราต้องทำใจก่อนเรื่องการชนของพี่แกด้วยนะ เพราะว่าโรสแมนเนอร์เมอร์ชอลมันชนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ส่วนถ้าใครไม่มีโรย่าหรือว่าเรามีโรย่าชุดนี้ แต่ว่าเราไม่มีหอยเมือก แล้วเรารู้สึกว่าทีม Tremor เรามันเติมแต้มอะไรไม่ทันใช่ไหม ก็เปลี่ยนเป็นยี่ซังมอร่ามาก็ได้ ยี่ซังตัวนี้แปะหลัง Tremor ได้ดีมาก ส่วนเรื่องของแต้มการชนเหรียญของยี่ซังชุดนี้ก็บอกเลยว่าดีในระดับหนึ่งเลยครับผม ส่วนถ้าเราขาดอะไรอีกก็ปรับเอาตามตัวที่มีได้ครับผม แต่ว่าที่เราขาดไม่ได้เลยก็คงจะเป็นอุติสมอร่าไปหามาซะ ตัว ดี พี เอส ที่ดีที่สุดของทีม Tremor คงไม่มีตัวไหนมาแทนได้อะตอนนี้ แกแรงมาก บอกเลยถ้าถ้าถ้าจะเล่น Tremor จริงๆ คือควรหามามากๆ นั่นก็คือทีมที่เหมาะสมกับฮงลู่ชุดใหม่ที่สุดเท่าที่ผมเล่นมาละ ทีนี้เราก็ไปเข้าสู่ช่วงบทสรุปคลิปกันดีกว่าฮงลู่นั้นเป็นตัวที่เก่งมากๆ เมื่ออยู่ในทีม Tremor แต่ถ้าอยู่กับทีมอื่นๆ แกก็พอเล่นได้ แต่ติดอยู่แค่ว่าแกจะทำอะไรบางอย่างช้าไปหน่อย ก็แค่นั้นเองครับผม แต่ถ้าคุณจะเปิดเพราะว่าชอบตัวละครฮงลู่ คุณจะไม่ผิดหวังกับชุดนี้แน่นอนครับ เพราะว่าด้วยความเท่และ skill set ของฮงลู่ คุณจะชอบฮงลู่หรือไม่ คุณจะต้องสนุกกับมันได้ไม่ยากแน่นอนครับผม และเราก็เข้ามาสู่ช่วงพูดคุยกันท้ายคลิปแล้ว ช่วงพักหลังมานี้ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปอะไรบ่อยเท่าไหร่ ต้องขอโทษจริงๆที่ปล่อยให้ช่องร้างมานานไปหน่อย ผมสัญญาว่าหลังจากนี้ผมจะหันมาทำคลิปลงช่องให้มากขึ้นแน่นอนครับผม แล้วที่ผมไม่ได้ stream เลยก็อยากจะบอกว่าผมคง stream ยาวๆ ผมคงจะไม่ stream เป็นพักใหญ่ๆเลย เพราะว่ายังมีปัญหากับอินเทอร์เน็ตที่บ้านอยู่ ถ้าใครเข้าดู stream ผมบ่อยๆนะจะรู้ว่ามันหายนะมากแค่ไหนเว้ยแป๊บๆหมุนอะไรแบบเนี้ย ผมก็หวังว่าจะหาวิธีแก้เรื่องเน็ตบ้านให้ได้โดยเร็ว ส่วนการลงคลิปนั้นผมจะอัพไปบ่อยแน่นอนครับผม ถ้ามีคนดูถ้ามีคนดูนะ หลังจากนี้ก็รอติดตามคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับผม พูดมาถึงตรงนี้ก็อยากจะให้พวกคุณที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้มาจนถึงตอนนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับผม แค่นั้นก็เป็นกำลังใจมากพอในการใช้ชีวิตของผมแล้วละครับผม ผมรักพวกคุณจริงๆ และผมก็รักเกม Limbus มากๆ หวังว่าต่อๆไปในอนาคตผมจะยังมีส่วนร่วมกับสิ่งที่ผมรักนี้ต่อไป และ community ที่ผมรักต่อไป ผมไม่มีอะไรอยากจะคุยต่อแล้ว ผมคงต้องจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ฟังมาจนถึงตอนนี้ด้วยครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม